เรียบร้อยพี่น้อง อีกคนหนึ่งแล้วครับทหารไทย สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องจ๋าหน้าโจร Channel อีกแล้วครับพี่น้องวันนี้เราจะมาคุย เรื่อง ทหารไทย ถูกกับระเบิดอีกแล้วขาขาดอีกอีกแล้วคนหนึ่งพี่น้อง เป็นไงครับ ห้าคนแล้ว ก็มัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ คุยจังประท้วงจัง รู้ก็รู้ รู้ทั้งรู้ว่า คุยกับเขมรน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันคุยไม่รู้เรื่องนะ มันคุยรู้เรื่องเขมรน่ะ แต่มันไม่ทำ ใครจะทำไหม เห็นทุกครั้งทุกครั้งนะที่คุยกันมานะ มันแบ่งรับแบ่งสู้รับมั่งไม่รับมั่ง ไอ้ที่รับมันก็ไม่ทำ ไอ้ที่ไม่รับมันก็ไม่ทำเป็นไง บอกแล้วไงกับเขมรไม่ต้องคุย ยิงอย่างเดียว สงคราม ไทยเขมรนะไม่จบหรอกชายแดนไทยเขมรนะ นอกจากสว่าในโลกเนี้ย ไม่มีชื่อ ไอ้หุ่นไม่มีตังจ่ายลบชื่อมันออกจาก ประชากรโลกหรือไม่ก็ลบ ชื่อเขมรออกจากแผนที่โลกแค่นั้นแหละมันถึงจะจบ เป็นประเทศประเทศที่ยิ่งกว่ามะเร็งอีก ทำให้ประเทศอื่นเขาเดือดร้อนไปทั่ว ไม่ว่าไม่ว่าประเทศลาว เวียดนาม มาเลเซียยุเขาไปทั่วแย่เขาไปทั่วไอ้เขมร ล่าสุดนี้กันหน่อย ประเทศไทยไปกางรั้วลวดหนามให้เขาลือเล่น สบายมือเลย ไม่กล้าทำอะไรเขาเหมือนเดิม กลัวผิดอะไรนักหนาเขมรก็ทำทุกอย่างไม่เห็นเขาผิด เขมรทำผิด ข้อเสนอทำผิด เจนวงเจนวาอะไรก็แล้วแต่ ข้อสัญญาข้อผูกมัดใดๆเป็นร้อยร้อยครั้ง เขายังไม่สิ้นชาติเลย ไทยลองไปทิ้งระเบิดบ้านในฮุนเซนสัก ลูกสองลูกสิ ถล่มเมืองไอ้กรุงพนมเปญสักครั้งดูดิ ทำแค่ครั้งเดียวดิ ชาวโลกเขาจะยินดีเลยว่าเขาจะประณาม ฟัดไปเลย เพราะอะไรก็รู้ถึงรู้ว่าคุยกับเขมรมันคุยไม่รู้เรื่อง คุยกับเขมรน่ะเขมรไม่ไม่มันไม่ฟัง สิ่งเดียวที่โลกนี้จะสงบคือลบชื่อไอ้ฮุนออกจากประเทศ ลบชื่อไอ้ฮุนออกจากโลก ถ้าจะให้ดีอะ ลบชื่อคำว่าประเทศเขมรอะออกจากแผนที่โลกด้วย รับรองสงบแน่ โลกเราสงบแน่ เห็นไหมล่ะ ทหารไทยขาขาดไปอีกคนหนึ่งแล้วนะ ขาขาดไปอีกหนึ่งคนแล้ว จะเอายังไงท่าน สรุปคือ ขาดช่างมัน เยียวยาจบเหรอ ศักดิ์ศรีเราต้องมี กวาดมันให้เกลี้ยง ขนาดทุกวันนี้ อะไร รถถังเรามีเยอะแยะ เครื่องบินเราเยอะแยะ อาวุธหนักเรามีเยอะแยะ เขายังไม่กลัวเลย ขนาดเดี๋ยวก็ออกข่าวประเทศโน้น ล่องเรือมาซ้อมรบประเทศโน้น มาซ้อมรบประเทศนี้ประเทศนั้นกี่ประเทศอะ ออกข่าวมาซ้อมรบกับไทย ออกข่าว ล่องเรือมา มาประเทศไทย จะมาช่วยไทยอะ เขมรมันกลัวไหม ก็มันจะกลัวได้ไง ในเมื่อไทยไม่กล้าทำมัน ไทยรอแต่ป้องกันตัว รอแต่ป้องกันตัว เขมรทำอะไรก็ ไม่มีสวนไม่มีอะไร ป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองเจ็บแค่นั้นเอง แล้วใครมันจะกลัว เสือร้องอยู่ในกรงไม่มีใครกลัวหรอก ลองไปร้องอยู่ในป่าดิ ใครจะกล้า จะทำอะไรจะคิดอะไรก็ ให้มันเด็ดขาด อย่ามาทำเหมือนเด็กอมมือ ซื้ออาวุธซื้ออะไรมาเยอะแยะเพื่ออะไร เพื่อขู่ให้ ไอ้ประเทศ เพื่อนบ้านเขาเกรงใจ ซื้ออาวุธซื้อกิฟเพนเยอะแยะมาเพื่ออะไร เพื่อให้ประเทศเพื่อนบ้านเขากลัวใช่ไหม เพื่อสร้างบารมี เพื่อให้ประเทศข้างบ้านเราเกรงกลัว แต่นี่มี มีแล้วไว้โชว์วันเด็กอย่างเดียวอ่ะ ใครก็จะไปกลัว เขมรมันถึงไม่กลัวไง ก็ทำเหมือนอีกขนาดอีกเขมรคนนั้นเขายังมาเปิดโปงเลย เป็นไงอ่ะ ไอ้กำนันน่ะ ที่สาวเขมรมาเปิดโปงวันเนี้ย ชาวเขมรเขายังไม่เขายังไม่กลัวตายเลย เขาออกมาเปิดโปงหมดตัวไหนตัวไหนทำอะไรตัวไหน จะเอาที่ดินไทยไปขายให้ใครเขาออกมาเปิดโปงหมด ข้าราชการไทย ฟังเขาไหม ฟังเขาด้วยฟังแล้วไม่ใช่ฟังอย่างเดียวฟังแล้วจัดการด่วน ฟังเขามีข้อมูลจากเขาเราก็รีบหาข้อมูลแล้วก็จัดการด่วน ไม่ใช่ว่ารอ ส่วนแบ่งแล้วก็เงียบ ทำให้ประเทศไทยทำให้คนไทยเขาเชื่อใจ เดี๋ยวนี้เป็นไงบ้านน้องจานน่ะมีแต่ประชาชนช่วยกัน ข้าราชการเงียบกริบ ทั้งผู้ว่าทั้งกรมที่ดิน ให้วีระ ลงไปด่าถึงที่ ให้ประชาชนเจ็บแค้นแต่ข้าราชการไม่มีอะไรเจ็บแค้นเลย อยู่ตามหน้าที่เฉยๆ ไม่ได้ทำงานตามหน้าที่นะอยู่ตามหน้าที่ เขมรจะทำอะไรก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลย เฉยคอยระแวดระวัง ระวังตัวเอง จัดการให้มันราบคาบไปทำให้มันรู้สึกซะมั่งว่าไทยเป็นยังไง กวาดได้ก็กวาดไปเลยประเทศเขมรน่ะ รับรองคนทั้งโลก ยกย่องสรรเสริญแน่ประเทศไทยอ่ะไม่มีใครเขา มาว่าร้ายให้ประเทศไทยหรอก เพราะทั่วโลกเขารอซ้ำเติมเขมรอยู่แล้วเชื่อว่าทั้งโลก เขาไม่อยากให้มีคำว่าประเทศเขมรอยู่ในแผนที่โลกด้วย เชื่อเหอะ แค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยเจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับฝากติดตามด้วยจ๋าหน้าโจร Channel